Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะเป็นสายชาร์จของลูกค้าเองกดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ไม่ติดนะครับนี่นะฮะไม่สามารถกดเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ติดได้นะครับสายชาร์จของลูกค้าก็ปกติดีนะครับ จุดชาร์จก็ยังดีนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จก็ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ก็ตรงนี้ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ หากไม่ได้ชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดแล้วก็จะกลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อม ไม่เปิดออกมาทดลองซ่อมก็ไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับนี่นะกดเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อม ขอบคุณมากครับ